เกิดเนี่ยอย่างน้อยเราก็ถอนได้เลยนะครับหนึ่งร้อยได้มาหกร้อยเราถอนได้ห้าร้อยเนาะอีกร้อยหนึ่งเราก็มาปั่นใหม่ก็ได้ถูกปะ แต่หลังจากนี้มันจะไม่แตกก็เชื่อผมดิ และก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องเฮียโน่สล็อตนั่นเองนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมากับเฮียโน่กับเกมที่มีชื่อว่ามาจองเวอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าเกมนี้ค่อนข้างที่จะเป็นเกมยอดฮิตอีกหนึ่งเกมที่ทุกคนเนี่ยเคยเล่นกันอยู่แล้วล่ะนะครับ อ่ะไม่พี่พร่ำทำเพลงไม่พี่พร่ำทำเพลงนะเสียงเหนือแล้ว อ่าวันนี้เราไปทุนสามร้อยบาทนะครับรับโปรเหมือนเดิมนะครับใครมีทุนหนึ่งร้อยบาทเนี่ยผมแนะนำให้ ฝากแบบรับโปรนะครับจะได้มีรอบการหมุนที่เยอะขึ้นนะครับทำให้เรานั้นมีโอกาสแตกได้ มากกว่าก็คือมันมีเพย์ให้เล่นเยอะกว่านั่นเองนะจ๊ะ เพราะถ้าแบบว่า มีทุนแค่ร้อยเดียวแล้วเราไม่รับโปรเนี่ยเราก็จะมีแค่ร้อยเดียวแล้วหมุนแค่นึกออกปะ bet สิบบาท สิบทีมันก็หมดแล้วอะเออแต่ถ้าเรารับโปรเนี่ย bet สิบ bet สิบบาทเนี่ยมันได้ถึงสามสิบ เออสามสิบทีสิบทีมันก็หมดแล้วถูกปะเออแต่ถ้าเรา รับโปรเนี่ยเป็นสามร้อยเนี่ยเราสามารถเล่น bet สามสิบได้ถึงสิบทีหรือไม่ก็เล่น bet สิบทีเอ้สิบ bet สิบได้ถึงสามสิบทีเลยนะเออ นั่นคือข้อแตกต่างระหว่างการไม่รับโปรกับรับโปรเนาะ ก็มาลองดูกันได้ครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นให้ดูกัน มา อันนี้ผมจะ test ให้ดูแล้วกัน เริ่มเล่นเป็นหนักเลยก็ได้นะครับ bet สิบบาทถ้าเราไม่รับโปรเนี่ย bet ร้อยอ่ะเอ้ย เราฝากไปร้อยหนึ่งใช่ไหมเล่น bet สิบบาทเนี่ยหมุนสิบทีอ่ะถ้ามันไม่เข้าเลยอ่ะก็ถอเราไปเฮ้ย นี่ไม่มาเว้ยมามามาอยู่ มาอยู่มาอยู่ นึกว่าจะไม่เข้าซะแล้วนี่เดี๋ยวถ้าเราดวงดีๆหน่อยมันก็จะเข้าเร็วอย่างนี้นะครับ เออแต่ถ้าเราดวงดีหน่อยมันก็จะเข้าเร็วอย่างนี้ นี่มามาดูกันนะครับ ว่าจะ แตกหรือเปล่าสำหรับฟีเจอร์ free spin นี้นะครับ มา เรื่อยๆยาวๆเรื่อยๆยาวๆวันนี้ไม่ต้อง ซีเรียสอะไรมากนะครับ ลุยกันต่อยาวๆเลย โอ้โหแต่ดูเหมือนจะเงียบว่ะ แต่มันไม่เป็นไรครับมันเป็น bet สิบบาทเอ้ยไม่เงียบไม่เงียบนะเจ็ดสิบเข้านะเออไม่เงียบนะ มาลุยกันต่อครับ ไหลๆเลยคูณหกมา โอ้โหคูณหกก็ยากไปหน่อยนะ เออมาคูณสี่มา คูณสี่มาเออ นี่ไงโอ้โหไหลๆว่ะเพื่อนๆวันนี้ วันนี้วันของเรานะ แป๊บเดียวเองเริ่มคลิปมาไม่นานเราอะ แตกรัวๆเลย สงสัยวันนี้จะเป็นวันที่เราเล่นได้ค่อนข้างที่จะเฉียบเฉียบมาก เจอวันที่แปลกมากนะเพราะว่าปกติแล้วเราเริ่มเล่นมาเนี่ยเราจะแทบจะไม่ เข้า feature หรือไม่แตกอะไรเลยนะครับแต่วันนี้ถือว่า safe มาก ก็จริงๆแล้ว <laughs> ไม่รับโปรก็ได้เหมือนกันนะเออก็แต่อย่างเนี้ยอย่างน้อยเราก็ถอนได้เลยนะครับหนึ่งร้อยได้มาหกร้อยแล้วเราถอนได้ตั้งห้าร้อยเนาะอีกร้อยหนึ่งเราก็มาปั่นใหม่ก็ได้ถูกปะ หลังจากนี้มันจะไม่แตกแล้วเชื่อผมดิ ผมคิดไว้แล้วว่ามันจะต้องไม่แตกดูทรงแล้วมันก็ต้องแบบมีแซมๆบ้างแหละไม่งั้นมันจะดูน่าสงสัยเกิน แต่ผมคิดว่ามันน่าจะแตกน้อยนะครับ คิดว่าน่าจะแตกน้อย อ่ะ bet ห้า auto อีกสิบทีไป ไล่ bet ไปเรื่อยๆนะครับเพิ่ม bet ไปเรื่อยๆเรื่อยๆทีละนิดทีละนิด ชิวๆครับวันนี้ อืมเข้ามาดิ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 ให้มันแจกแบบแจกพ่อแบบแจกแจกให้มันยับยับไปเลย นี่ทำมาอยู่ โอ้โหมาแค่นี้อย่ามาเลย ถือว่าเริ่มคลิปที่สวยมากนะครับแต่ว่า เริ่มแย่แล้ว อย่างที่ผมคาดการไว้ก็คือมันจะไม่แตก นะมันจะไม่แตก auto อีกสิบทีไป ไล่ bet ครับสูตรไล่ bet นี้เป็นสูตรแบบ ใครเล่นง่ายเล่นเล่นได้ประจำครับไม่ว่าใครก็เล่นได้นะสูตรไล่ bet เนี่ยเห็นปะพอมันแตกแบบหน้าเต็มไปมันก็ไม่แตกให้ละคุณตีนเกมอะ เออ โอ้โห มาน้อยแต่ก็ยังมาอยู่ เออนี่ต้องอย่างนี้สิเออต้องวายเข้าโอ้โห ไม่มีเฉยเลยว่ะ เบ็ดเจ็ด ค่อยๆไปฮะ อย่างอย่างว่าผมชอบเล่นสูตร auto นะ auto สิบทีมัน ชิลดีอ่ะ มันกะง่ายไง ทีละสิบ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 นึกออกปะ ดีกว่าเราต้องมานั่งหมุนเองหมุนเองมันก็มีข้อดีเหมือนกันนะแต่ว่ามันก็ต้องมานั่งนับปัจจุบันว่าเราหมุนไปกี่ทีแล้วเพราะฉะนั้นผมจะเล่นแบบไล่ bet แล้ว auto สิบทีไปเลยง่ายดีโอ้โหได้ลุ้นสามแถวด้วยสำหรับ feature ลุ้นสามแถวอ่ะมันก็ต้องเข้าสักสักตัวแหละ ต้องตัวเดียวอีกตัวเดียวยังไงมันต้องเข้าอยู่แล้ว อืม ถามจริงโอ้โหพ่อ จะให้ลุ้นทำไมวะ แต่น้อยก็ได้แต่น้อยน้อยน้อยก็ได้ เออน้อยแบบค่อยๆให้มันแบบว่า มีโอ้โหเออเนี่ยมาหน่อยเออเราวายแถวสองยังไงก็ได้อยู่แล้วหน้าเต็มมาดีไงหน้าเต็มมาไง สวยๆครับสวยๆไล่ไปเรื่อยๆครับไล่ไล่เบ็ดไปเรื่อยๆเรานักสู้อยู่แล้วไง เรานักสู้อยู่แล้วไม่ต้องกลัวหรอก เรานักสู้อยู่แล้ว มา นักสู้ไหมล่ะมึง นักสู้เริ่มจะไม่สู้แล้วนะ ขออนุญาตเอา bet เริ่มไล่ตั้งแต่ bet หนึ่งเลยแล้วกันนะ เพราะว่ามันเริ่มจะแปลกได้กลิ่นตุ่ๆแล้ว ได้กลิ่นตุ่ๆเนาะ ได้กลิ่นตุ่ๆได้กลิ่นตุ่ๆ scatter ก็ไม่น่าเข้าหรอกจริงๆอืม bet สอง auto อีกสิบไป อย่างเมื่อกี้แม่งแตกหน้าเต็มมาแล้วหลังจากนั้นก็คือเงียบเงียบกริบ เงียบกริบเลย ไม่มีอะไรเลยเห็นปะ อย่างที่เราแตกแบบหนักๆไปปุ๊บแม่งก็ เงียบใส่เลย มันล่อซื้อเรามันล่อซื้อเรา สี่เหลี่ยมก็ลุ้นยากอยู่นะเออแต่ยังได้อยู่ เออเออมันต้องอย่างนี้ดิวะ เออ แบบพอมีแบบกุ้มกลิ่มบ้างนิดๆหน่อยๆ ไม่ใช่ว่าจะเงียบเลยถูกปะ เออ มา เงียบมาก ไปสามไปเอาตัวอีกสิบทีฮะเลย ประมาณนี้ประมาณนี้ อย่าให้มันลึกไปกว่านี้เลย คือถ้าไม่แตกก็ไม่ต้องแตกให้มันให้มันครบๆจบๆไป สองเข้าไม่ใช่เลขสี่เข้าแล้ววายเข้าแถวสองนี้ก็หวานเจี๊ยบดิเออ ไหลๆหน่อยพี่ ไม่ไหลเว้ย โอ้โห ได้ลุ้นอยู่นะแต่ก็มันก็ไม่ได้ ไม่ได้แบบว้าวมากขนาดนั้นนะเพราะมันเบ็ดน้อยก็รู้หน้าเต็มมาไงเพื่อนๆหน้าเต็มมาไง เออมันต้องจังซี่แล้ววะ มันต้องจังซี่แล้ววะ อืม ถือว่าเป็น super mega ที่ใช้ได้พอสมควรนะครับ หลังๆเริ่ม work แล้ว ถึงแม้เล็กๆเล็กๆเล็กๆอะไรเล็กๆโอ้โห แต่แต่แต่ถ้ามันเข้ามันก็เข้า bet น้อยอยู่ดีอ่ะอืมเอาเข้าเข้าเข้าแต่เข้า bet น้อยอยู่ดี มาดูกันดีกว่าว่ามันจะ แตกหนักขนาดไหน สำหรับฟีเจอร์ free spin นี้นะครับที่เข้ามา ข้อเสียของเกม Mahjong Ways ก็คือมันไม่มีให้ซื้อนี่แหละเพราะซื้อได้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะแบบกระหน่ำเลยแล้วก็น่าจะเล่นง่ายสุดๆเลย โอ้วายเข้าแถวสามโอ้โหวายเข้าไกลเกินพี่ วายเข้าแถวไกลเกินน่ะน่าจะเข้าแถวสองแล้วเมื่อกี้ไม่งั้นเราน่าจะได้ เยอะกว่านี้ละ ห้ามา วายเข้าแถวสามแล้วอุ้ยแต่มาอยู่แล้ววายเข้าแถวสองอย่างนี้ค่อยแจมหน่อยเออวายเข้าแถวสองยังแจมวายอยู่แถวสามก็ยังได้อยู่ แถวสามมีไหม ไม่มีเพิ่มเห็นไหมพอมันเข้าแถวสามมันลุ้นยากไปหน่อย อืมเข้าแถวสามมันลุ้นยากเวลาวายเข้าแถวสามอ่ะ อืม หน้าเต็มมา เออหน้าเต็มมาอีก เพราะว่าเราจะต้องถึงขั้นที่เราจะต้องสู้แล้วอะ มาเราจะมาลอง bet สู้กันดูนะฮะ bet สู้กันดู ผมว่าถ้าเราสู้ตอนเนี้ย ลบร้อยครั้งชนะแน่นอน หมุนธรรมดาเลย สองที สามที สี่ที พ่อมึงอะห้าที เออ วายเข้าอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบดิเออ เลขสามแถวแรกแถวแรกไม่มาเลขสามแต่วายเข้าแถวสองอย่างนี้ฮะ ถามจริงเหอะ หก เจ็ด เออ วายเข้าแถวสามได้อยู่ครับตอนนี้เรา วายเข้าแถวสองตอนนี้ได้อยู่หน้าเต็มอยู่ เออโถเราก็สู้ไปเลยดีวะ bet สามสิบอะ เราก็สู้ไปเลยสองทีอืมสู้ไปเลยอยู่แล้ว เออสู้อยู่แล้ว อืม bet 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 แรงเลยก็ได้ bet ห้าสิบเลย เราจะหมุนได้ประมาณสิบทีห้าห้าคูณสิบเท่ากับห้าร้อย เราจะเสียไปห้าร้อยนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่าก็ ต้องมาลองโดนดูกันนะครับว่าสูตรนี้ work ไม่ work นะครับมาเราจะหมุนได้ประมาณสิบที หนึ่ง ไปเข้า นับสอง นับสาม นับสี่ใจเย็นนะเพื่อน นับห้า ใจเย็นนะเพื่อนนับหก นับเจ็ด คือสูตรนี้สูตรคนใจเลยนะเว้ยถ้ามันไม่แตกอ่ะก็คือ แย่ นับแปด นับเก้า นับสิบ หมุนให้ไม่หมดเลยแล้วกันห้าสิบบาทอ่ะไม่เจ๊งก็ไม่เจ๊งก็ควยอ่ะ ไม่รวยก็ไม่รวยก็ซวยอ่ะแค่นั้นอ่ะ อือหือ อือหือ เราสุดท้าย คนสุดท้ายเขาไม่มาวะ ไม่ได้ละไม่ได้การไม่ได้การ bet ห้า auto สิบทีเลยไม่ได้การ แย่เกิน ทีอย่างนี้แม่งไม่แตกให้คืออะไรวะ โคตรแย่ โคตรแย่จริงๆไอ้เหี้ยเล่น bet สูงแล้วแม่งไม่แตกให้อ่ะ โคตรแย่ แย่จริงพี่ โอ้ shit โอ้ fuck โอ้ fuck มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยเหลือสิบห้าบาทแล้วพี่โอ้โหข้างบนน่ะทำไมไม่แต่เอ้ยแต่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นะได้อยู่นะเพราะเห็นเลขห้าไปละเห็นเลขห้าไปละ เออมาดูกันครับ scatter นี้จะช่วยชีวิตเราหรือไม่นะฮะ มา ขอแค่พันสองอะ ไหวแหละอย่างน้อยขอให้คืนทุนกลับมาหน่อยก็ได้วะ มา คูณสี่เงียบกริบ ตายเถอะโรบินทำไมนายถึงไม่แตกให้เรานะ โอ้โห วายเข้าโอเคสวยครับวายเข้ายังสวยอยู่คูณหกหน่อยได้ไหมสองมาสองมา สองไม่ลงมาว่ะ อีกห้ารอบการหมุนครับ เออไหลๆหน่อยไหลๆหน่อย ไหลๆไหลๆหน่อยไหลๆหน่อยไหลๆหน่อยสามมาสามมา สามไอ้ลงสามยังเยอะเลยอย่างเมื่อกี้ สามดันไม่ลงเฉยเลยนะ โอ้ โอ้โหอะไรวะเนี่ย เบ็ดสิบห้าทีสุดท้ายหนึ่ง สอง สาม สี่ อืมมีแบบหยอกๆมาบ้าง หยอกๆมาบ้างก็ดีเออวายเข้าหน่อยวายเข้าหน้าเต็มหน่อยเออสวยครับสวยครับไหลหน่อยไหมไม่ไหลเฉยเลยอ่ะทำไมไม่ไหลวะ ไม่เข้าใจจริงๆเลยทำไมไม่ไหลให้หน่อย แล้วก็แบบเออมีแบบแซมๆมาบ้างก็ได้ อ่ะอีกเจ็ดทีก็คือถ้าไม่เข้าก็เลิกแค่นั้นแหละอืม ไม่เหลืออะไรอ่ะมันไม่มีอะไรให้เหลือแล้วตอนนี้ <laughs> ไม่มีอะไรให้สู้แล้วอ่ะ เออ scatter มาหน่อยมาอีกขอเข้า bet สิบเนี่ยจะชื่นใจมากหยุดเอออย่างนั้นแหละ โอ้โหเหลือสามสิบบาทเหลือจะเชื่อ รันทดมากเลยว่ะ สุดๆอะเพื่อนๆตอนนี้ อยู่เส้นได้เลยนะตอนนี้ แต่ก็ช่วงแรกๆเนาะโอ้โหแล้วเงียบมากอะ วายมาสวยครับ วายเข้าแถวสองอย่างนี้หวานเจี๊ยบครับเออ หลายๆวายเข้าแถวสามลึกไปหน่อยแต่ยังได้อยู่ขอเลขสามลงมาหน่อยโอ้เลขสามไม่ลงเลขสองลงมาแทนไอ้บ้า มันจะบ้าเกินไปแล้วนะ เออไปมาหน่อยวายวายแถวสามลึกไปโอ้โหลึกเกินจริง ลึกเกินจริง ลึกจริงๆเลย โอ้โห โอ้โหเงียบมาก เงียบมาก โอเค สองมาไหมสองไม่มาสองไม่มาก็แย่อยู่นะ จริง หนึ่งอะ โอ้โห เงียบมากเงียบมากพี่เงียบมากพี่ ออินเลยครับไม่แต่ก็ก็จนนะแค่นั้นนะตอนนี้ วายเข้าแถวสามหน้าลึกแต่ว่ามาอยู่ไงแล้ววายเข้าอย่างต่อเนื่องหน้าลึกแต่ยังมาต่อร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบแล้วคืนชีพไงหกร้อยเก้าสิบไง มาดิมาต่อไหมไม่ต่อวางแล้วคืนชีพ bet สิบไง แล้วมันต้องใจใจหน่อยใจใจนิดนึง เล่นไม่ใจเล่นทำไมถูกปะ เออ ไม่ใจเล่นทำไมอ่ะ โอ้โหเราก็เงียบเลย ขออีกแค่สองร้อยอะให้มันทำถึง turn พอเพื่อน จะได้ถอนสักที ไม่อยากปั่นต่อแล้วรู้สึกว่าปั่นต่อมันจะแย่เอา เออมามา ไหลๆไงไหลๆไงอีกร้อยเดียวอีกร้อยเดียวอีกร้อยเดียวเออให้มาครบจบไม่เล้าหรือเจ็ดร้อยหกสิบแล้วแถมด้วยไง แถมด้วยไงโหแล้วมาเป็น big win สองรอบไง เหลือจะเชื่อไงคุณผู้ชมโอ้โหพอพอพอไม่ได้ละรู้สึกว่ามันกดดันเกินเกมไอคลิปนี้มันจะเครียดเกินไปแล้วนะจริงหลังจากที่มันหมุนแตกเข้าหมุนไม่แตกอีกเลยมันจะเครียดเกินไปเพราะฉะนั้นแล้วก็เดี๋ยวขอเบรกไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะมันอย่างน้อยมัน comeback กลับละให้กับเรามานะครับเกือบจะเป็นคลิปแรกแล้วนะที่ลงแบบว่าไม่แตกอ่ะเออแต่ว่า comeback กลับมาด้วย bet สิบบาทคูณห้าข้างนอกนะบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบนะจ๊ะอ่ะแน่นอนครับหากใครชื่นชอบคลิปนี้ของเฮียโน่นะครับผมและอยากให้เล่นเกมอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเฮียโน่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เฮียโน่ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นเกมเกี่ยวอะไรกับสล็อตไว้เจอกันที่นี่ที่เดียวนะครับเฮียโน่สล็อตสำหรับวันนี้สวัสดีครับสู้